สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้พี่เปิ้ลนะคะที่บ้านเราก็ได้มีโอกาสต้อนรับผู้มีเกียรติทั้งสามท่านนะคะ
เปิดน้ำลง
ที่ได้มาเยี่ยมที่บ้านนะคะ ก็คือท่านพิลมนะคะ แล้วท่านอาจารย์
จตุรพัฒน์
อาจารย์จตุพัฒน์แล้วก็อาจารย์สมชัยนะคะ แล้วก็คุณตำรานนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมีการประชุมในเรื่อง ไอศครีมลิเกนะคะ เพื่อเราจะได้ดำเนินการต่อไปเพื่อช่วยเหลือ สังคม ในยุควิกฤตอย่างนี้นะคะ เราจะพยายามหาวิธีที่จะช่วยเหลือกัน โดยท่านอาจารย์นี่จะเป็น ช่วยคิดทุกอย่างเลยค่ะ อาจารย์ท่านเก่งมากเลยนะคะ ท่านอาจารย์มีอะไรจะแนะนำนิดนึงไหมคะ
อาจารย์
ครับก็ในสังคมเรานะครับทุกวันนี้เนี่ย ช่วงวิกฤตของโควิดเนี่ยเราต้องให้โอกาสนะครับและก็เราต้องแก้วิกฤตให้ได้ให้อยู่ให้ได้ในสังคมและก็ไม่ใช่อยู่เฉพาะเราเราต้องหาเพื่อนฝูงของเราญาติพี่น้องของเราในประเทศนี้ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องที่คลานตามหลัง นะครับคือในโลกนี้คือพี่น้องเราหมดเลยเราจะช่วยเขาได้อย่างไรนะครับอย่างเช่นไอศกรีมลิเกนะครับเป็นไอเดียหนึ่งว่า ลิเกเขาไม่มีงานทำเราจะทำยังไงให้เขามีงานทำและก็ให้มีรายได้นะครับและก็ไม่ใช่เฉพาะลิเกอย่างเดียวนะครับที่อาจารย์มีตอนนี้ก็คือแม้แต่มโนราถ้าพอเป็นเรื่องของโควิดแล้วมโนราก็ตกงานไม่มีงานทำเหมือนกันซึ่งเราก็ต้องหาโอกาสนะครับเพื่อที่จะมาแก้วิกฤตให้กับเขานะครับแล้วก็อย่าลืมเจอกันวันที่16นะครับไอศกรีมลิเก ที่ นาพรุ
อำเภอพระพรหม
อำเภอพระพรหม
วัดนา
วัดนาพรุ
อำเภอพระพรหมนะ
นะครับอำเภอพระพรหม
วัดพระพรหมวัดพระพรหม
ค่ะ แล้วก็เชิญเพื่อนเพื่อนด้วยนะคะ ที่วัดนาพุอำเภอพระพรหมนะคะ แล้วเจอกันที่นู่นจะได้ทานไอศครีมลิเกนะคะ
จ้า
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมันก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใหญ่ที่สุดในเมืองนครมันก็ได้ อะไรเงี้ยคืออยู่ที่ว่ามันใหญ่ขนาดไหน
เอาใหญ่ที่สุดในประเทศ